คุณผู้ชมครับในการแข่งขันไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับสโมสรเมืองทองของเรามีสปอนเซอร์ partner ในเรื่องของฟิตเนสเนี่ยเป็น Jetts Fitness นะครับ ซึ่งเมื่อเกมการแข่งขันเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับผู้บริหารของทาง Jetts Fitness เองก็ได้เดินทางมาชมเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกคู่ระหว่างเมืองทองกับทีม เชียงใหม่ยูไนเต็ดด้วยนะฮะ ซึ่งแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนที่สนใจในเรื่องของการออกกำลังกายนะครับก็อย่าลืมนะครับฝาก Jetts Fitness ไว้ในอ้อมใจด้วยก็แล้วกันนะครับอย่างถ้าเกิดอยู่ในย่านเมืองทองธานีเนี่ย Jetts Fitness ก็จะอยู่ที่ห้างคอสโมนั่นเองนะครับช่วงนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าต้อนรับการกลับมา บิวอัพร่างกายหลังจากที่ทุกคนต้องอยู่ในช่วงของภาวะโควิด สิบเก้า เว้นระยะห่างนะฮะตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะเดินหน้ากลับมาสู่ภาวะปกติได้ใครที่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวในช่วงที่ผ่านมานะครับต้องการที่จะฟื้นฟูดูแลร่างกายของตัวเองให้กลับมา fit and firm อีกครั้งหนึ่งแอดก็แนะนำ Jetts Fitness เลยนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสำหรับ Jetts Fitness เนี่ยคุณจะมาเล่นตอนไหนก็ได้นะฮะนี่เป็นข้อดีของคนที่ทำงานในช่วงกลางวันนะฮะพอกลางคืนคุณว่างนี่คุณก็สามารถที่จะมา fit and firm ได้นะครับหรือใครที่ทำงานกลางคืนนะฮะเลิกงานดึกๆดื่นๆนะฮะอย่างเช่นนักดนตรีนักร้องตามผับต่างๆนะฮะอยากออกกำลังกายเนี่ย Jetts Fitness เนี่ยตอบโจทย์พวกคุณได้มากๆเลยเพราะว่าเป็นฟิตเนสที่สามารถมาออกกำลังกายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองซึ่งขุนพลกิเลนผยองของเราแล้วก็สโมสร partner ของเมืองทองของเรานะฮะก็จะใช้ Jetts Fitness ในการ build up ร่างกายดูแลร่างกายให้พร้อมสำหรับเกมหนักๆของไทยลีกในซีซั่นนี้นั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม